ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้โปรแกรม CCT-Truss 1.9 โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับวิเคราะห์โครงข้อหมุนกันนะคะ เราจะให้โจทย์นี้เป็นวิธีการสาธิตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 7 ชิ้นส่วนนะคะ แล้วก็ 5 ข้อต่อค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แล้วก็กำหนดข้อต่อเป็น 5 ชิ้นส่วนเป็น 7 หน้าตัดก็มีทั้งหมด 2 หน้าตัดนะคะ แล้วก็กำหนดพิกัด x y กันค่ะ ก็คือ ตรง x นะคะ ก็จะเป็น 0 0 2 ก็จะเป็น 6 y เป็น 0 ค่ะ 3 เป็น 0 y เป็น 4 4 เป็น x เป็น 3 y เป็น 4 5 เป็น x เป็น 0 แล้วก็ y เป็น 8 ค่ะ นี่เราก็จะได้มาเป็นตัวนี้ 6 แล้วก็ตรงนี้ 8 ค่ะ ต่อไปเราจะมากำหนด roller กันนะคะ ถ้า x เป็น 0 y เป็น 1 เป็น roller x เป็น 1 y เป็น 1 เป็น pin ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเป็น pin ตรงนี้เป็น roller ก็จะมาเขียน 1 เป็น x เป็น 1 y เป็น 1 roller ก็จะเป็น x เป็น 0 y เป็น 1 ค่ะ นี่แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ ต่อมาก็จะมากำหนดชิ้นส่วนกันนะคะ ก็จะให้เป็น 1 ไป 2 ค่ะ หน้าตัดที่ 1 ส่วน 2 ก็จะเป็น 2 ไป 4 ค่ะ หน้าตัดที่ 1 เหมือนกัน 2 ไป 4 ต่อไปก็จะ 1 ไป 4 ค่ะ แล้วก็จะ 1 ไป 3 นะคะ แล้วก็จะ 3 ไป 4 เป็นหน้าตัดที่ 2 ค่ะ แล้วก็จะเป็น 3 ไป 5 ค่ะ เป็นหน้าตัดที่ 2 แล้วก็ 4 ไป 5 เป็นหน้าตัดที่ 2 เหมือนกัน นี่เราก็จะได้มาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมากำหนดคุณสมบัตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 600 แล้วก็หน้าตัดเป็น 300 อย่างโมดูลัสของโจทย์นะคะ จะให้เป็น2คูณ10กำลัง6 KSC นะคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 ล้านค่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็จะมากำหนดแรงนะคะที่จะกระทำกันค่ะ ก็จะเป็นนี่ตรงนี้ 3 แล้วก็เป็น 5 ค่ะ 3เราก็จะให้เป็น 1,000 5ก็เป็น 1,000 แล้วเราก็จะมากดวิเคราะห์กันค่ะ นี่ติ๊กถูกแปลว่าใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็กดออก แล้วก็จะมากดตรงผลลัพธ์ระยะขึ้นตัว นี่ค่ะเราก็จะได้เป็น x dx นะคะ คือ x เท่ากับ 0.0065 ตัดเป็น 0.006 แม็กค่ะ แล้วก็ dy จะเป็น 0.00133 นะคะ แม็ก ที่เราก็จะไปดูเฉลยกันค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ค่านี้เลย 0.0013 ตรงนี้ก็ได้เป็น 0.066 ค่ะ นี่เราก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ